สวัสดีค่ะ หยัดมารวยการยางทับคอนะคะ วันนี้หยัดก็จะมารีวิวค่ะ คุณลูกค้า ยางพร้อมแม็กชุดโปรออกไปอีกแล้วหนึ่งชุดค่ะคุณลูกค้า ยางพร้อมแม็กนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่หมื่นสามเก้าร้อยนะคะหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ ยางพร้อมแม็กเลยนะคะ ยางพร้อมแม็กเลยนะขอบสิบแปดนะคะ ยางสองสามห้าสี่สิบ อา สิบแปดนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็น สองเจ็ดห้าสี่สิบนะคะ นี่ค่ะ ยางพร้อมแม็กนะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ คุณลูกค้านะ สนใจทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่ทางเพจ Facebook ของมารวยการยางนะคะ สวยเลยนะคะ สวยจบเลยนะคะ ยางพร้อมแม็กชุดนี้นะคะ ออกไปแล้วอีกหนึ่งชุดนะคะ ชุดโปรนะคะ หมื่นสามเก้าร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่ใช้บริการของมารวยการยาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ